สวัสดีครับ พี่น้องชาวหลักสี่จตุจักร พี่น้องที่ฟังอยู่ทางออนไลน์ ทั่วกรุงเทพมหานครและทั่วประเทศ ผม มา ร่วมทวงคืนความเป็นธรรมให้กับสุรชาติเทียนทองด้วยคน ก่อนจะขึ้นมาผู้สื่อข่าว ของ โทรทัศน์แห่งหนึ่ง ความจริงก็บอกได้เลยคุณศิโรตม์มาสัมภาษณ์ผมอยู่ตรงนี้ ถามว่า ความจริงก็ถามหลายเรื่อง เดี๋ยวผมคงจะพูด ในที่นี้อีก แต่ว่า เขาถามว่า บรรยากาศการปราศัยที่นี่เนี่ยในฐานะที่เคยปราศัยมาหลายที่หลายเวทีแล้วเนี่ย วันนี้มามาร่วมปราศัยแล้วเห็นบรรยากาศเป็นยังไง ผมก็บอกว่าโอ้คึกคักมาก ผู้พูดก็หลากหลายขึ้นกว่าคราวที่แล้ว มีมาเพิ่ม เนื้อหาก็เข้มข้น ลีลาก็แพรวๆ ที่สำคัญคือคนฟังนี่คึกคักเป็นพิเศษ น่ารักคึกคักเป็นพิเศษ คงจะรู้ว่า คงจะรู้ว่าสุรชาติเทียนทองจะชนะแน่แล้ว ผมปราศัยครั้งก่อนเนี่ยผมมาบอกว่าการเลือกตั้งซ่อม ที่หลักสี่จตุจักรนี้ มีความหมายมาก ผ่านไปสองอาทิตย์ การเมืองไทยเปลี่ยนไปอย่างมาก เปลี่ยนไปอย่างมากและรวดเร็ว จนกระทั่งสามารถมาตอกย้ำได้อีกว่าการเลือกตั้งซ่อมที่นี่ หลักสี่จตุจักร มีความหมายจริงๆมีความหมายต่อประเทศนี้ทั้งประเทศ มีความหมายต่อเสถียรภาพของรัฐบาลว่าจะอยู่อีกนานหรือไม่นาน มีความหมายว่า พลเอกประยุทธ์กับพวกจะได้เป็นรัฐบาลต่อไปอีกนานๆหรือลงเวทีไปแล้วให้ฝ่ายประชาธิปไตยมาเป็นรัฐบาลแทน ความหมายนี้ ชัดเจนมากขึ้นจากเหตุการณ์การเมืองเพียงช่วงสองอาทิตย์นี้ พี่น้องครับ อีกสอง วันหลังวันเลือกตั้งก็เป็นวันตรุษจีน ของก็จะแพงขึ้น แต่ตอนนี้เขาสำรวจมาบอกว่า คนจะจับจ่ายใช้สอยน้อยลงมาก คือประชาชนก็แก้ปัญหาของแพงด้วยการ ก็ไปซื้อน้อยลง ซื้อน้อยลงก็ยอมอด ยอมลำบากกัน ของแพงเนี่ยเวลานี้เป็นปัญหาใหญ่มากของประเทศ พี่น้องทั้งกรุงเทพมหานครก็เดือดร้อนกันหมด วันนี้ผู้ปราศัยของเราก็พูดไปแล้ว ประเทศหลายประเทศทั่วโลก เจอปัญหาเงินเฟ้อ เงินเฟ้อกันหลายประเทศ ที่เขากำลังแก้คือเขาเขาหาทางลดความร้อนของเศรษฐกิจ หาทางทำไงลดความร้อนของเศรษฐกิจ เพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้น คนไปซื้อของกันมากขึ้น คนเศรษฐกิจของเขาฟื้นขึ้นมาแล้ว เขาต้องลดความร้อนของเศรษฐกิจ แต่ประเทศไทยนี้ ของกำลังแพงขึ้น มหาศาล แต่เศรษฐกิจไม่ฟื้นครับ มันต่างกันตรงนี้ ทั่วโลกเนี่ย คนเขามีกำลังซื้อ เพราะเขามีงานทำ เขามีการลงทุน เขามีการทำมาค้าขาย เขาก็มีเงินมาซื้อของ ของก็แพงขึ้น สินค้าบางอย่างส่งมาประเทศเราก็เป็นต้นทุนที่สูงขึ้น แต่ประเทศเราของแพง แต่คนไม่มีงานทำ เศรษฐกิจไม่ฟื้น ทำมาค้าขายไม่ได้ มันต่างกันอยู่ตรงนี้ แล้วเวลานี้จะแก้ปัญหาของแพงของประเทศไทย เงินเฟ้อของประเทศไทย แก้ยาก ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่มีความรู้อะไรเลย แก้ไม่ได้ เศรษฐกิจเสียหายยังไง ประชาชนเดือดร้อนยังไง ผมไม่ต้องอธิบายให้พี่น้องฟัง พี่น้องทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว ที่พูดเนี่ยความจริงเนี่ยอยากจะให้ทีมงานของประยุทธ์ เอาไปให้ประยุทธ์ฟัง แล้วถามว่าฟังแล้วเนี่ยพอเข้าใจไหมว่ามันเศรษฐกิจต่างประเทศกับประเทศไทยมันต่างกันยังไง จะหาทางแก้ยังไง และรับรองได้ว่าพลเอกประยุทธ์ก็จะบอกว่า ไม่เข้าใจเลยที่พูดมา แล้วก็ไม่รู้เลยด้วยว่าจะแก้ยังไง พลเอกประยุทธ์ แต่ละครั้งก็จะตอบคำถามสื่อมวลชน พูดส่งเดชไปเรื่อยๆ เขาถามมาก็พูดไป คิดอะไรได้ก็พูดไปพูดไป แต่ปัญหาเศรษฐกิจเวลานี้มันซับซ้อนมากกว่าที่ผ่านมา คนอย่างพลเอกประยุทธ์ ที่ไม่มีทีมเศรษฐกิจด้วย ไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศนี้ได้ แต่ว่า ปัญหาขณะนี้มันไม่ใช่แค่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ พลเอกประยุทธ์ไม่เป็นอันทำอะไรแล้วครับ ทุกวันนี้คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงจะรักษาเก้าอี้ให้ได้นานที่สุดทำยังไงจะลงจากหลังเสือแล้วไม่ถูกสหบาทา ได้แค่นี้ไม่มีเวลามาคิดอะไรให้ประชาชนแก้ปัญหาประเทศชาติแล้ว และนี่มันเกี่ยวกับการเมืองช่วงที่ผ่านมาในสองอาทิตย์มานี้ เลือกตั้ง เสร็จ พรรคพลังประชารัฐมีสสออกไป ยี่สิบเอ็ด คน จะไปตั้งพรรคใหม่ พรรคนี้ก็นำโดยคนที่ขึ้นกับพลเอกประวิตร พลังประชารัฐหัวหน้าพรรคก็พลเอกประวิตร หมายความว่า พลเอกประยุทธ์นี่ ขาลอยเรียบร้อยแล้ว ไม่มีฐานทางพรรคการเมืองแล้ว ที่ยังอยู่ได้วันนี้คือหนึ่งรอกฎหมายลูกให้เสร็จกับสองถ้ายุบกันไปเร็วๆถ้าบีบให้พลเอกประยุทธ์ยุบสภาเร็วๆก็หมายความว่าเจ๊งไปด้วยกันเพราะว่าออกไปตั้งใหม่ๆยังหาผู้สมัครไม่ทันก็เลยอยู่กันไปก่อน อยู่กันไปก่อนเนี่ย ไม่ได้เพื่อจะแก้ปัญหาประเทศชาติเพื่อเอาตัวรอดและพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปก่อนเพื่อ รักษาเก้าอี้เอาไว้เท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ที่พลเอกประยุทธ์ เปิดเพลงในครม.ขออย่ายอมแพ้ คนเป็นผู้นำประเทศ ถ้าหากว่าเจอปัญหาของประเทศชาติ แล้วบอกว่าปลุกใจคนร่วมงานบอกว่า อย่ายอมแพ้ อันนี้ต้องถือว่า ใช้ได้นะเป็นผู้นำที่ใช้ได้ แต่นี่มันอย่ายอมแพ้อะไรอย่ายอมแพ้ใครอย่ายอมแพ้ป้อมก็อย่ายอมแพ้แป้ง ไม่มีอะไรเกี่ยวกับประชาชนเลย เพราะฉะนั้นที่อย่ายอมแพ้ของพลเอกประยุทธ์ไม่มีอะไรเกี่ยวกับประชาชน มาถึงวันนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้ ของพี่น้องชาวจตุจักรหลักสี่ จึงเป็นการเลือกตั้งที่จะต้องเพื่อบอกว่า พอแล้ว พลเอกประยุทธ์ที่ไม่รู้อะไรเลยไม่มีความสามารถอะไรเลยและก็ไม่มีอัน ไม่ไม่มีกระจิตกระใจอะไรที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติแล้ว พอกันทีพลเอกประยุทธ์พอกันทีรัฐบาลที่ล้มเหลวในการบริหารประเทศ รัฐบาลที่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย เมื่อสองอาทิตย์ก่อนผมก็มาวิเคราะห์ไปวิเคราะห์การเมืองก็ออกรายการพี่น้องก็อาจจะได้ฟังบอกว่าการเลือกตั้งที่ภาคใต้ พลังประชารัฐเข้าหมายมั่นปั้นมือจะชนะสองเขต แล้วก็จะมาชนะเขตนี้ด้วยเพื่อจะชนะทั้งสามเขต ปรากฏว่าเลือกตั้งออกมาพลังประชารัฐแพ้สองเขต ไอ้แพ้สองเขตเนี่ย มันจะบอกว่าพิสูจน์ว่าอำนาจรัฐกับเงิน ไม่ชนะก็ไม่เชิงเพราะว่าเขาสู้รัฐพรรครัฐบาลด้วยการสู้กัน มีทั้งอำนาจรัฐมีทั้งเงิน มันบอกไม่ได้ว่า คนมีอำนาจรัฐมีเงิน จะ แพ้หรือชนะการเลือกตั้ง ทีนี้พอมาที่นี่ครับ มาที่นี่เนี่ยเวลานี้เขาหมายมั่นปั้นมือว่าเอาละยังไงต้องเอาชนะให้ได้ มีทั้งอำนาจรัฐมีทั้งเงิน ถ้าพลังประชารัฐชนะการเลือกตั้ง เขาจะบอกว่า นี่ไงประชาชนยังนิยมพลังประชารัฐอยู่ พลังประชารัฐยังนี่ประชาชนยังนิยมลุงตู่อยู่ ยังนิยมประยุทธ์อยู่ เขาจะอวดอ้างแบบนี้แล้วเขาก็จะบอกกับพวกเขาทั้งหมดบอกว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ต้องกลัว มีอำนาจรัฐมีเงินก็จะชนะการเลือกตั้งได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ พี่น้องจตุจตุจักรหลักสี่ จะต้องช่วยกัน ช่วยกันบอกว่า พลังประชารัฐ ที่ประกาศนโยบายอะไรไว้เยอะแยะในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วแล้วไม่เคยทำอะไรได้เลย พลังประชารัฐที่ทำลายระบบพรรคการเมืองเพื่ออำนาจของตัวเอง ไปอย่างทำทำลายไปอย่างยับเยินนี้เนี่ย ประชาชนไม่เอาแล้ว พลังประชารัฐที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกและทำความเสียหายกับบ้านเมืองมา เจ็ดแปด ปีแล้ว ประชาชนไม่เอาแล้ว ให้พลังประชารัฐทำแฮตทริก แฮตทริกคือหมายความว่าสองเขตที่ภาคใต้ แล้วมาอีกเขตหนึ่งที่จตุจักรหลักสี่ให้แพ้ไปทั้งสามเขตเรามาช่วยกัน กลบหลุมฝังพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งนี้ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ พรรคพลังประชารัฐ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ขึ้นคำขวัญบอกว่า ขอสารงานต่อ คนก็ก็ถามว่าสารงานต่อในงานอะไร งานอะไรจะสารงานอะไรต่อ หมายถึงที่เที่ยวไปทะเลาะคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ย คือสารงานต่อ พอคนถามอย่างนี้เขาไม่รู้จะตอบยังไงเขาเลยเปลี่ยน สโลแกนใหม่ บอกว่า รักลุงตู่ เลือกเบอร์จุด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  ยังไม่มีความสำนึกเลยว่าพลเอกประยุทธ์ ทำให้ประเทศชาติเสียหายยับเยินขนาดนี้ ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วแก้ปัญหาประเทศไม่ได้แล้วพลังประชารัฐยังจะ บอกว่า รักลุงตู่ เลือกพลังประชารัฐ รักลุง รัก สงบ จบที่ลุงตู่ อันนี้มันเป็นสโลแกนเมื่อเจ็ดปีก่อนเมื่อสอง สองปีก่อน ผ่านมาสองปีกว่าเป็นยังไงครับความสงบประเทศไทย สงบราบคาบคือทำมาค้าขายอะไรกันไม่ได้เลยทำมาหากินไม่ได้เลย แต่มาวันนี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์ ยิ่งจะทำความเสียหายกับประเทศชาติมากยิ่งกว่าที่ผ่านมาอีก เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่ารักลุงตู่ เลือกเบอร์ อะไรของเขาเนี่ยนะ ก็บอกเขาเลยว่าพี่น้องประชาชนหลักสี่พี่น้องประชาชนจตุจักร ไม่รักแล้วตู่ ไม่เอาแล้วตู่ เราเลือกครั้งนี้เพื่อจะบอกว่า รัฐบาลที่ล้มเหลวในการบริหารประเทศ ประชาชนไม่เอา รัฐบาลที่ทำความเสียหายกับประเทศชาติมากที่สุด ประชาชนไม่เอาแล้ว เราเลือกครั้งนี้มีความหมายตรงที่ว่า มันกำลังจะบอกว่า ถ้าสุรชาติเทียนทองได้รับเลือกตั้ง อายุรัฐบาลจะยิ่งสั้นลงพลเอกประยุทธ์จะยิ่งอยู่ได้น้อยลงสั้นลง และที่สำคัญก็คือว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการที่จะบอกว่าในการเลือกตั้งที่จะมาถึง ก่อนหน้าคราวที่แล้วผมบอกว่า รัฐบาลอย่างมากอยู่ถึงกรกฎาสิงหาเพราะว่ามันจะต้องตีความรัฐธรรมนูญว่าพลเอกประยุทธ์อยู่แปดปีถึงเมื่อไหร่ ตอนนี้พลเอกประยุทธ์นะครับยังไงก็อยู่ไม่ถึงพฤษภาแล้วเพราะอยู่ถึงพฤษภาไม่ได้ ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจขุนพลที่ขึ้นมาปราศัยวันนี้และอีกหลายคนจะปราศัยในสภาแล้วพลเอกประยุทธ์จะถูกคว่ำกลางสภาออกจากสภากลายเป็นอดีตสส เพราะฉะนั้น อายุรัฐบาลจะสั้นลง การเลือกตั้งครั้งนี้จะทำให้
เขตหลัก
อายุของรัฐบาลจะยิ่งสั้นลง
ต้องใช้ที่เล็กๆ
แต่ที่สำคัญกว่านั้น มันจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการที่จะบอกประชาชนทั่วประเทศว่า จากนี้ไป ประชาชนจะไม่ยอมให้พวกสืบทอดอำนาจเป็นรัฐบาลอีกแล้วแต่จะเลือกฝ่ายประชาธิปไตยและที่สำคัญที่สุดจะเลือกพรรคการเมืองที่พร้อมเหมือนอย่างที่มาให้ดูกันในวันนี้ พรรคการเมืองที่ มีผลงานทำมาให้เห็นแล้วว่าประกาศนโยบายอะไรทำตามนั้นได้มาตั้งแต่ไทยรักไทยเรื่อยมาจนถึงพรรคเพื่อไทยปัจจุบันนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้จึงจะเป็นการบอกกับประชาชนทั้งประเทศว่า จากนี้ไปเป็นการเดินหน้าไปสู่การเปลี่ยนรัฐบาลทั้งรัฐบาลเพื่อให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมบอกว่ามาทวงความเป็นธรรมให้ สุรชาติเทียนทอง มันเป็นเรื่องไปด้วยกันได้หมด ทวงความเป็นธรรมให้นักการเมืองที่อยู่ใกล้ชิดประชาชน ที่ต้องสอบตกไปครั้งที่แล้วเพราะทั้งโกงทั้งคุณสมบัติไม่ได้บอกคุณสมบัติให้ถูกต้องทั้งอะไรสารพัด แล้วก็มาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการที่เลือกตั้งที่มีความหมายต่อประเทศนี้ต่อการพัฒนาประชาธิปไตยต่อการที่จะได้รัฐบาลของประชาชนและต่อการที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเพราะฉะนั้นอนาคตที่ดีอนาคตที่สดใสอยู่ในมือของพี่น้อง จตุจักรหลักสี่เลือกสุรชาติเบอร์สามครับ